ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trends ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตเทคโนโลยีทางทหาร ยานยนต์และนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธล่องหนรุ่นล่าสุดจากฝรั่งเศส ที่ได้รับการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า กับ SCALP EG หรือชื่อเต็มว่า Système de Croisière Autonome et Longue Portée Employé General ซึ่งเป็นขีปนาวุธล่องหนระยะไกลที่พัฒนาโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ SCALP EG เป็นขีปนาวุธล่องหนอากาศสู่พื้น Air to Ground Cruise Missile ที่มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีการป้องกันแน่นหนา ด้วยความแม่นยำสูงโดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการอัปเกรดระบบนำทางและโครงสร้างภายในให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น รวมถึงการปรับปรุงวัสดุของตัวขีปนาวุธให้สามารถหลบหลีกระบบเรดาร์ได้ดีกว่าเดิม จุดเด่นของ SCALP EG รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบนำทางที่ใช้ร่วมกันระหว่าง จี พี เอส Inertial Navigation และ Terrain Matching ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายได้แม่นยำมาก แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ก็ตามอีกทั้งยังสามารถโปรแกรมให้หลีกเลี่ยงภูมิประเทศและจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้โดยอัตโนมัติ ตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม ความยาว ห้าจุดหนึ่ง เมตร และหัวรบขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แบบ บี อาร์ โอ เอ ซี เอช ที่สามารถเจาะเกราะคอนกรีตหนาๆ หรือบังเกอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะยิงของ SCALP EG อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการโจมตีลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรูโดยไม่ต้องให้เครื่องบินเข้าใกล้แนวหน้ามากนัก ในปี สองพันยี่สิบห้า SCALP EG ได้มีการบูรณาการเข้ากับแพลตฟอร์มเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ เช่น Dassault Rafale เอฟ สี่ และ Eurofighter Typhoon เวอร์ชันอัปเกรด ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างดี หนึ่งในการอัปเกรดที่สำคัญคือระบบ Data Link ที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถอัปเดตเป้าหมายหรือเปลี่ยนเส้นทางของขีปนาวุธระหว่างที่มันกำลังบินไปยังจุดหมายได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ SCALP EG ปี สองพันยี่สิบห้า มีความได้เปรียบอย่างมากในยุทธวิธีการโจมตีที่ซับซ้อน ประเทศที่ใช้งาน SCALP EG ในปัจจุบันมีทั้งฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี กรีซ และประเทศอื่น ๆ ในกลุ่ม NATO โดยมีรายงานว่าบางประเทศในตะวันออกกลางก็ได้แสดงความสนใจในการจัดซื้อขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้เช่นกัน ราคาต่อหน่วยของ SCALP EG ปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและแพลตฟอร์มการติดตั้ง แต่โดยประมาณจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐต่อหน่วย หรือราวๆ สี่สิบสี่ ถึง ห้าสิบเก้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงพอสมควร แต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ในขีปนาวุธนี้ การลงทุนในอาวุธแบบ SCALP EG เป็นการสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว และประเทศที่มีความสามารถในการใช้ขีปนาวุธชนิดนี้ ย่อมสามารถยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศและป้องปรามศัตรูได้เป็นอย่างดี ในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่ายังไม่มีการรายงานว่าประเทศใดในกลุ่มอาเซียนได้มีการจัดซื้อ SCALP EG อย่างเป็นทางการแต่ด้วยแนวโน้มความตึงเครียดในหลายพื้นที่ทำให้การติดตามเทคโนโลยีขีปนาวุธประเภทนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ SCALP EG ขีปนาวุธล่องหนที่ถูกอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการทำสงครามยุคใหม่ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Auto Trends เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆทั่วโลก